กินน้ำลำไยอีกแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้น Helles ว่าซั่นจ้ะ นี่ก็สิเป็นอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไอคักแท้พ่อใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นเพิ่นเอิ้น Radler จ้ะ น้ำลำไยตัวนี้เพิ่นเอิ้น Radler สีสิบ่คือกัน สีสิแตกต่างกัน ตัวนี้สิผสมน้ำเลมอน สิบ่กินง่ายค่ะ นี่สำหรับผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ นี่ ออกรส รสชาติกินง่าย นุ่ม กินง่ายค่ะ ตัวน้ำลำไยตัวนี้สิผสม 50% น้ำเลมอน แล้วก็ 50% เป็นน้ำลำไยเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้มีน้ำลำไยประมาณ 500 กว่ายี่ห้อเนาะค่ะเนาะ แต่ที่หลักๆ ก็คือสิมีตัวนี้เพิ่นเอิ้น Radler คือว่าล่ะจ้ะ เพิ่นผสมน้ำเลมอน แล้วก็น้ำลำไย 50-50 จ้ะ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็สิมีอีกอันหนึ่งก็สิเป็นน้ำลำไยสีแดงเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลายค่ะ มีหลาย มีหลายอีหลี บ้านนี้ก็คือมันเป็นเมืองน้ำลำไยโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อใดถ้าเกิดว่าร้านที่เขาเจ้าเปิดให้ลองน้ำลำไยทุกยี่ห้อ เดี๋ยวสิพาไปลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิกินแบบ สิดื่มน้ำลำไยธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีน้ำลำไยสำหรับผู้หญิง แต่ว่าอยู่นี่ก็น้ำลำไยสำหรับบ่มีอันนี้ก็เด็กน้อยก็ดื่มได้เนาะค่ะเนาะ มันหลายยี่ห้อค่ะ เราสามารถ มีหลายให้เราเลือกได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ประมาณ wie viel Prozent hier ungefähr ส่วนมากก็สิเป็น 4% 4,8% หรือบางอันก็ 5% ก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ แต่ส่วนมากที่เขาเจ้าดื่มก็สิเป็นเพิ่นเอิ้นว่า Helles ตัวนี้จ้ะ แต่แล้วกับผู้มักแล้วก็บ่สามารถบอกได้อีกเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักอีกว่าบางคนก็มักน้ำลำไยสีดำ มันก็แตกต่างกัน รสชาติก็แตกต่างกันออกไป แซ่บต่างกันค่ะ แซ่บต่างกัน แซ่บต่างกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใดที่ร้านที่เขาเจ้าเปิดให้ลอง มีทุกยี่ห้อให้เราไปลองได้ เดี๋ยวสิพาไปลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่มีโอกาส ถ้าร้านที่เขาเจ้าเปิดให้ลอง เดี๋ยวสิพาเข้าไปลองเนาะค่ะเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
Da habe ich den Schmidt jetzt wieder nicht gefragt, woher immer der seine wieder Informationen